สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินนะครับ กับวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนเมษายนนะครับ ก่อนสงกรานต์ นี่นะครับมื้อนี้ก็สิพามาเลื่อยไม้เฮ็ดงานนะครับ อันนี้ก็เป็นกรงนก หัวจุกกรงนกแทดนะครับ ที่ทำนองนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งใบนะครับ ซี่ไม้ไผ่ รายละเอียดก็ที่ประมาณนี้ครับ มื้อนี้มีงานเลื่อยไม้เฮ็ด กรงนกกระทานะครับ งานเลื่อยไม้เฮ็ดกรงนกกระทา นี่ก็เป็นไม้ที่ผ่าไว้ เฮ็ดกรงนกนะครับเฮ็ดพวกฝาประตูเฮ็ดค้อน นะครับ อันนี้ก็ที่เฮ็ด เฮ็ดกรงผ้าต่อตะของนะครับไม้ ไม้มงคลไม้พยุงนะครับ มีอยู่นิดเดียวเองครับนี่ นี่คือเลือก เลือกลายแตกเลือกลายหยังเลยนะครับ ก่อนเฮาผ่าไม้เฮาต้องเล็ง อิหยังดีๆนะครับเล็งเส้นไม้เล็ง อ่าพวกไม้แตกน้ำนะครับ นี่ครับเห็นบ่แผ่นที่แตก เราต้องคัดแยกว่าแผ่นที่ว่ามันแตก มาเฮ็ดหยังได้แน่นะครับ นี่ก็ไม้ประดู่พวก เราเลื่อยแผ่นบางไว้นะครับประมาณห้า ห้าถึงเจ็ดมิลนะครับ ไว้เฮ็ดไอ้ อิหยังก็มอง น้ำ ที่ว่านกกระทามัน แง่หัวออกไหมครับผมก็เอิ้นบ่ถูกเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไม้ประดู่กำลังเลื่อยนะครับ นี่เป็นไม้พยุง กำลังสิเตรียมกึ่งงานครับ ไปเบิ่งไม้ประดู่ที่ว่าเฮ็ดงานนำกันนะครับ นี่คือเป็นพวกไม้สต็อกไว้นะครับเป็นไม้บักมี่นะครับ หรือไม้ขนุน นี่ก็ไม้ประดู่นะครับนี่ นี่กำลังเลื่อยที่พาเฮ็ดหัวกรงนะครับขนาดห้านิ้วนะครับหัวกรง หัวกรงนกกระทา ไม้ประดู่ที่เนื้อแบบนี้แล้วครับผมแดงๆสวยๆเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่แต่งหน้ากบเลยนะครับ นี่พาชมรายละเอียด อันนี้เป็นพวกไม้สต็อกไว้นะครับเป็นไม้ขนุน ห้อยแท่งบาเลื่อยแท่งผิดแท่งถืออยู่ครับ <laughs> เป็นคืนเป็นคืนนะครับไม้ขนุนกับหนาสิบนะครับสิบนิ้วคุณครับ กว้างสิบนิ้ว มองแคบสุดเจ็ดนิ้วนะครับ กอดบ่หุ่มนะครับไม้มีต้นนี้ นี่ก็เป็นพวกไม้ดูนะครับเนี่ย ไว้เฮ็ดหัวกง ยังบ่ทันเปิดหน้าไม้ไว้เลยครับเนี่ย ใส่เอ้ยเปิดหน้าไม้ไว้แล้วยังบ่ทันได้ใส่งานอยู่ อันนี้ที่มาใส่แผ่นนี้ก่อนนะครับเป็นปีกไม้ ความหนาก็อยู่ประมาณ นี่เลยนะครับ แกนแน่นๆเลยครับ หมอก แค่ประมาณสองเส้นเองครับเนี่ย เฮ็ดหัวกรงนกนะครับ ความหนาที่ที่ใส่ก็คือสี่เส้นนะครับ หัวกรงนกกระทานี่ เอาละครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับหลังจากผ่าไม้เตรียมไม้ไว้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากเราเลื่อยไม้ปรับหน้าไม้อิหยังแล้วเนาะครับ อันนี้ไว้เฮ็ดกล่องพาต่อเจ้าของนะครับเฮ็ดกล่องพาต่อ เลื่อยไว้สิบห้าเซนนะครับหนาประมาณเซนครึ่งนะครับ ไม้ดูแดงๆนะ ติดหอก อันนี้ก็มาถึงขั้นตอน ขั้นตอนใน กึ่งหัวกึ่งนะครับเราก็มาตัด ตัดวงกลมไว้นะครับ อันนี้เราจะกึ่งหัวกรงนะครับนี่ เส้นดินสอนี่นะครับขาวๆไว้แล้วเราจะขึ้นแท่นกึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหัวกรงนกกระทานะครับ อันนี้เป็นกรงผ้าต่อไม้พยุงนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวกรง อันนี้เป็นแป้น <laughs> อันนี้หัวกรงนะครับ อ่า แล้วก็ตัดออกมาใส่ทีละน้อยครับใส่เฉพาะตัวจำเป็นนะครับ นี่ครับ ลืมถ่ายให้เบิ่งครับค่าได้ งวนเงียนงวนเงียนนะครับเฮ็ดงาน อันนี้เขาก็ นี่ครับ อันนี้ขึ้นแท่นกึ่งแล้วนะครับแท่นกึ่ง ดี ไอ วาย นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้านี่ครับ ใส่ทนดีครับตัวนี้ แต่ผมใส่มาโดนเติบคือกันนี่ ประมาณสองปีสามปีแล้วบ่ อาจารย์ท่านใดติดตามอยู่มันสิมามาพร้อมกันกับผมเลย อยู่ประมาณสองปีสามปีเนี่ยครับมอเตอร์ตัวนี้ กึ่งแทบทุกมือครับตัวนี้ อยู่ทนครับอันนี้ก็คืองานที่กึ่ง อันนี้เป็นไอ้คันควง คัน คันควงคันฟาดไอ้ของพะเนียดนกแทดนะครับ ตัวนี้ นี่กำลังกึ่งนะครับ อันนี้ที่กึ่งเป็นหัวกรงนะครับ ความความกว้างก็คือสี่ สี่เซนครึ่ง ถึงห้าเซนนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวลองแทกไปเบิ่ง สี่เซนครึ่งนะครับตัวนี้ สี่เซนครึ่งเรากึ่งมาแล้วมันก็สิเหลืออยู่ประมาณสี่เซนน้อยๆนะครับหัวกรงนก เพราะว่าหน้าไม้ที่ผมซอยได้ก็คือซอยได้แค่ ห้าเซนหกเซนนี่แหละครับ วงเดือนบ่ทะลุเนาะครับเพราะว่าวงเดือนผมแค่เจ็ดนิ้วนะครับ ส่วนพวก ไอ้มีดกึ่งซิวกึ่งเนี่ยก็สิง่ายๆครับ อันนี้เป็นตะไบนะครับตะไบสามเหลี่ยมเรา มาเจียแต่งนะครับ งานง่ายๆนะครับเนี่ย <laughs> ประดิษฐ์เอาเองเบิดครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นซิวปอกนะครับ ซิวปอก อันนี้ก็แท่งโค้ง เฮ็ดโค้งนะครับ แทงโค้ง ที่เหลือก็เป็นพวกซิวตอกไม้อิหยังธรรมดานี่ครับนี่ เราก็มาเจียแต่งแหน่นิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ยึด ยึดไว้แล้วครับ เตรียมสำหรับ กึ่งนะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้นี่มัน มัน มันต้องขันน็อตหนีบอยู่แล้วครับ บ่ซั้นเอาบ่อยู่ครับผม เดี๋ยวสะบัดใส่เจ้าของนะครับ ตัวนี้ขันน็อตหนีบไว้แล้ว ตัวนี้เราก็มีรูศูนย์ ศูนย์ตายมันเนาะครับตัวนี้ ตัวนี้เราก็จับใส่กันกับแท่นนะครับ จับใส่ อืมครับ เอาละครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกครับผม เดี๋ยวขอกึ่งใหม่ก่อนครับ เดี๋ยวมันสิค่ำ นี่ครับ ใช้เวลาจากเที่ยง จนฮอดบ่ายสอง เพิ่งได้สี่หัวนี่นะครับ หัวที่ห้ามันขาดออกก่อนนะครับเนี่ย ก็ว่ามันเหลือหลายอยู่นะ กึ่งไว้บ่กิ่วปานใด ขาดออกก่อนนะครับ อันนี้หัวกรงนกกระทานะครับ ได้สองหัว อันนี้หัวกรงพาต่อนกเขาใหญ่นะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ กึ่งไว้ใช้งานเองนะครับตัวนี้ เหลือกึ่งแป้นนะครับ นี่พาไปกึ่งแป้นเบิ่งนะครับ นี่ครับ เบิดมือนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงเช้านะครับ ได้อยู่ส่ำนี้แหล้วครับนี่ ได้หัวกรง ชุดหัวกรงนะครับ นี่ก็หัวกรงนกกระทานะครับ กับแป้นมันนะครับ นี่กรงผ้าต่อของเจ้าของนะครับ น้อยๆนี่ สามนิ้วนะครับ นกกระทาก็สิตกบา ตกบาลงมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหม อ่า ตกบานะครับ เหมือนกันนะครับ ตกบาแล้วก็ดึงร่องไว้ง่ายๆเลยครับ ดึงร่องตัวนี้ไว้ อ่า จักสามมิลก็ได้ครับ มันค่อยสิพอดีกันกับเวลาเราเจาะสว่าน มันสิบ่ตีให้ เวลาดอกสว่านเราเจาะ มันสิบ่ตี ไม้ให้แตกนะ เมื่อกี้ผมก็เฮ็ดร่องน้อยๆแล้วบัดนี้มันตีไม้ให้มันเป็นขุยโพด เฮ็ดแบบนี้ดีกว่าครับ ลองเบิ่งแล้ว แบบนี้เวิร์กกว่านะครับ โอ้ ตัวนี้งามครับ มีหมอกติดมานำนะครับ ตัวนี้กึ่งออกหลายโพด หมอกหายเบิดเลย เห็นห้อยหมอกอยู่น้อยๆ เขี่ยมุมใดวะนี่ หายเบิดเลยตัวนี้ แผ่นนี้ ไม้ใส่ความหนาอยู่สี่เซนนะครับ มากึ่ง กึ่งออก นะครับ เอาละครับ บ่ได้ลงคลิปโดนก็ลงคลิปมาให้อาจารย์ทุกท่านเบิ่งนำกันนะครับ นี่ไม้พยุงเนาะครับนี่